บุกแล้วนะฮะเจ้าเพลี้ยตัวดีนะมาในช่วงหน้าฝนเลยนะฮะทุกคน เยอะมากเลยครับ ก็สังเกตอยู่หลายวันแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เนี่ยบอนสีใบเริ่มที่จะมี ขอบขอบข้างๆเริ่มเหี่ยวใบเริ่มเฉาเหลืองๆแปลกๆนะครับวันนี้เนี่ยรู้สาเหตุแล้วนะไปรื้อดูก็ปรากฏว่านี่ กาบบอนเริ่มฉีกไปแล้วนะครับตัวเพลี้ยเยอะมากนะครับทุกคนกาบใบเหี่ยวหมดเลยนะนี่เลยสาเหตุนะครับมาจากตัวเพลี้ยนี่เองที่มดดำเนี่ยเป็นตัวพามานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วนะครับมดก็เริ่มที่จะ เก็บสะสมอาหารโดยเอาตัวเพลี้ยเนี่ยมาเป็นตัวดูดน้ำหวานนะครับตามต้นของ บอนสีนะครับดูสิเยอะมากนะครับทุกคน แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดีเนี่ยเพลี้ยเยอะแบบนี้นะครับเชื่อได้เลยว่าพี่ๆที่เลี้ยงบอนสีเนี่ยต้องเจอกับปัญหานี้แน่นอนนะครับซึ่งสวนทรัพย์ทวีก็เจอปัญหานี้เช่นกันนะครับกับฤดูกาลที่เพลี้ยมาบุกนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยนะครับไรแดงแล้วก็ศัตรูที่จะทำลายบอนสีของเรานะครับนั่นก็คือ Tv28 ครับทุกคนที่จะช่วยในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยกำจัดไรแดงแล้วก็ศัตรูบอนสีได้ภายใน1ชั่วโมงนะฮะ รับประกันได้เลยว่าถ้ารักษาและก็กำจัดเจ้าตัวเพลี้ยได้เร็วเนี่ยบอนสีของเราก็จะไม่มีสภาพนี้แน่นอนนะครับ อัตราวิธีการใช้ Tv28 ใช้ Tv28 1 ขวดเพียวๆก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องผสมน้ำเพิ่มในกรณีที่เราต้องการใช้แบบเข้มข้นนะครับ หรือใครที่มีปริมาณจำนวนบอนสีเยอะๆนะครับก็ใช้ Tv28 1 ขวดต่อน้ำเปล่านะครับ 5-10 ลิตรนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่อง ของการประหยัดขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะครับแต่ตัวไรแดงก็จะใช้เวลาในการตายนานหน่อยนะครับ เราจะมาดูกันว่า Tv28 เนี่ยกำจัดเจ้าเพลี้ยนี้ได้จริงหรือเปล่าภายใน1ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ Tv28 เนี่ยพ่นให้โดนเจ้าตัวเพลี้ยให้หมดเลยนะครับทุกคนพ่นให้โดนตัวพ่นลงไปบนดินพ่นไปให้ทั่วเลยนะครับตรงไหนมีเพลี้ยเนี่ยจัดการพ่นให้ทั่วทุกก้านไปเลยนะครับ1ชั่วโมงหลังจากนี้รับประกันได้ว่าเพลี้ยตายหมดแน่นอนนะครับพี่ๆครับถ้าเรารักษาได้ไวนะครับบอนสีของเราก็จะคงความสวยของเราได้ตลอดนะครับแล้วก็ถ้าเราป้องกันได้ดีเนี่ยตัวเพลี้ยก็จะไม่มาดูดน้ำหวานน้ำเลี้ยงที่กาบก้านบอนสีของเรานะครับเพลี้ยเนี่ยคือศัตรูที่อันตรายสำหรับบอนสีอีกตัวหนึ่งเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นรีบรักษาก้านของบอนสีไว้อย่าให้ตัวเพลี้ยเข้ามาทำลายได้นะครับฝากไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์ใหม่จากสวนทรัพย์ทวี Tv28 ผลิตภัณฑ์กำจัดเพลี้ยไรแดงและศัตรูบอนสีสนใจติดต่อได้ที่เพจสวนทรัพย์ทวีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าขอบคุณมากครับ